สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเดินทางนะครับ โค้งสุดท้ายแหละครับท่านผู้ชมนะครับ พามาหาช่างคมนะครับ พามาฟังนำกันนะครับ ว่าช่างคมจะเน้นชุดไหนนะครับ เลขวิ่งถือว่าเดินดีด้วยครับ เลขวิ่งช่างคมนะครับ ยังไม่หลุดนะครับผม ครับ งวดที่ผ่านมาครับ มาถึง 3 ถึง 4 เลขวิ่งช่างคมนะครับ ครับ มื้อนี้ช่างคมเพิ่นมาทำงานอยู่นี่นะครับผม ครับ ก็เดินทางมาหาช่างคมนะครับ มาฟังนำกันเพิ่นฝันดีบ่ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ใกล้มื้อมาแล้วครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับผม ทีมงานช่างเพิ่นก็กำลัง
ต่างแล้วหน้าต่างคนต่างไป
สวัสดีครับ ช่างคม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ใกล้มื้อมาแล้วนะครับ ใกล้แล้วเด้
วันที่ใดนี่
ใกล้แล้วนะครับผม เป็นจังไดคือว่าไปเห็นไปจุดธูปเมื่อนั้น เห็นไปอยู่ทางไหน ไปเททางไหน
โอ้ อยู่บ้านธาตุครับ
เทอยู่บ้านธาตุบ่
ครับ
อ๋อ
พอดีคนตายบ้านนี่เลยฮัตมาลงมือ
เขาเจ้าเลยหยุด
ครับ
อ๋อ คือกันกับอยู่บ้าน
ครับ
ครับ ท่านผู้ชม แต่มีคน
ติดวันแม่ก็เลยพากันหยุดอีก
ครับ อันนี้เฮ็ดหยังเพิ่มนี่ ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
นี่ครับ ทีมงานช่าง งานไม่หยุดไม่หย่อน
เป็นไงพ่อ ใกล้มื้อแล้วฝันดีบ่
ฝันดีบ่
บ่ฝันเลย
เอามาทางพี้จะเข้านะครับนะ ขอเวลา
ครับ
เพิ่นจะเข้า
บ่
เดี๋ยวนี้ยังไงคือบ่ฝัน
จักเป็นแปลกๆ
เป็นแปลกๆ บ่ฝัน
ครับผม
<laughs> หรือบ่ค่อยได้หลับบ่ได้นอนบ่ บ่ฝัน
บ่มีเวลาฝันเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ อันนี้เพิ่นก็ให้เลขวิ่งมา
ทางใดให้เลขวิ่งมาครับ
ไอ้เพิ่นมาส่งของ ของเพิ่นก็แม่นคือกัน เพิ่น
ของเพิ่น 8 กับ 9
ครับ
เอาคือคนละตัวของสังคม
ครับ ของเพิ่นก็แม่นคือกัน
เอาของสังคมงวดนี้ได้ 3 กับ 4 อีก
ครับผม
งวดที่แล้วก็ 3 กับ 4
ครับ ผมก็เลยมาจับใส่ของผม
ครับ
ผมย่านลืม ผมเลยเขียนไว้
ถามมาใจกับจับใส่ของสังคมกับ 38 39
ครับ
48 49
ครับผม
แต่ว่าของสังคมนี่ตัวประกบคือ 6 กับ 7
6 กับ 7
นี่ครับท่านผู้ชม
ครับ
วิ่ง 3 กับ 4 เนาะครับ ผู้ใดบ่มักเลขจับคู่ของสังคมเนาะครับ
ครับ
เอาเลขวิ่งไปจับเอาเด้อนะครับ งวดที่แล้วก็มาถึงหลักหน่วย มาถึงหลักร้อย เอาให้สังคมเขียนในนี้ให้
เดี๋ยวเขียนเลขธูปให้
เลขธูปให้
ครับผม ขอเพิ่นอยู่พู้นเฮียนฝรั่ง
อยู่เฮียนฝรั่ง มื้อไปเทอยู่พุ้นบ่
ครับ ไปเฮ็ดศาลพระภูมิให้เพิ่น
อ๋อ เฮ็ดศาลพระภูมิ
ผมก็เลยจุดไว้มื้อวันศีล ก็ได้เลขงามอยู่
วาย
505โอ้ยเลขบ่าวเฒ่าตัวนี้ 05
อืม ถือใจบ่าวเฒ่าคักแท้เนาะบาดนี้
FC ทางมา บ่าวเฒ่านี่มีแต่05ครับ
ครับ
เอาเลขถูกขึ้นมาตรงนี้ครับพี่น้อง เลขทูปนี่ครับเพิ่นจุดอยู่บ้าน นะครับท่านผู้ชมอันนี้ยังเห็นชัดกว่าหวยช่างคม
ครับ
ไอ้คนมาส่งของที่เพิ่นให้เลขวิ่ง8กับ9มาเนี่ย
ครับ
เลขวิ่งให้เจ้าเดินดีบ่
แม่นพ่อแก้มเคยเอาลง
แม่นบ่ เลขวิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
นะ
ครับ แต่เพิ่นได้
เอามักตัวไหนบอก FC เพิ่นนะใกล้มือมาแล้วเน้นที่เก่านี่บ่
บ่แล้วครับผมก็37
37
ครับผม37กับเพิ่นนั่นบอกว่าให้ ตัวนี้คู่นี้เลยว่าท่าน
ผู้ใด36 46ผู้ใดบอก
ผู้มาส่งของ
ผู้มาส่งเอาแต่ว่าเลขเล่าคือเป็น8กับ9เลขวิ่งคนมาส่งของเด้อพี่น้องเด้อผู้มาส่ง
ครับ
หินปูนนี่บ่
ครับผม
ผู้มาส่งหินส่งปูน
เพิ่นว่าคู่นี้เลยแต่ว่าของผมเป็นตัวตรง
วิ่ง8 กับ 9
ของเพิ่นเป็นตัวกลับ
อืม
เลขทูป505เด้อท่านผู้ชมเด้อเมื่อนั้น สังคมเพิ่นไปเฮ็ดศาลอยู่ไอ้บ้านฝรั่ง
ครับผม
บ่เพิ่นเฮ็ดศาลบ่สังคม
ครับ
เพิ่นขึ้นศาล
เฮ็ด บ่ครับผมเทปูนทางไปศาลปูกระเบื้อง
เท ปูนทางไปสางโอ้ครับรับงานทุกอย่างเด้อครับเด้อ
ผมก็เลยได้หยุด
เมื่อนั้น
ไปอยู่4 มื้อ
ญาติบ่ว่างว่าจะโทรไปให้ติดไฟอันนั้นให้ ไฟโซลาร์เซลล์แต่ถ้าจะติดแล้ว
อ๋อ ครับ
ยันช่างมันบ่ว่าง ว่าจะโทรมาหาสังเสไปติดไฟให้เนี่ย
อืม
แต่ว่าก็เลยติดแล้ว
ครับ มันติดบ่ยากหรอกโซลาร์เซลล์
เขาเจ้าจ๋อซื้อ
ครับ
จ๋อแล้วก็ใส่นั่น
เอาอันเฮ็ดศาลพระภูมิแล้วนี่รับจ้างขุดสร้างต่อบ่พ่อมีขุดสร้างบ่
บ่เอาขุดสร้าง ขุดสร้างบ่เอา
ว่าไปรับจ้างแต่ขุดสร้างไปไหม
เออ
บ่
อย่ามาขุดสางไหนนะสาง
อืม
เอาแล้วอันนี้เพิ่นจะก่อมันบ่เลยบ่สร้างน่ะหรือแล้วนี่ก่อ
บ่ได้ครับ แล้วได้ครับนี่ตัวเฮียน
แล้วซ้ำนี่เพิ่นเอาซ้ำนี่
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็แค่น
เอาเพิ่นบ่สาบบ่
สาบครับเหลือแต่ห้องน้ำ
สาบ สาบแล้วปูน้ำบ่
ครับปูน
ปูกระเบื้องน้ำโอ้ก็อีกโดนอยู่ตัวนี้
ครับ
โอ้ย
อีกโดนอยู่
ได้หลายเดือนอยู่
เขาเจ้าจะเปิดเป็นร้านค้าตัวนี้มันบ่สร้าง
ครับร้านค้ากับร้านซ่อม
ร้านค้ากับร้านซ่อมเอา
ครับ
<coughs> บ่ฝันเลยติสั่ง
ครับบ่ครับ
งวดนี้บ่ฝัน
ครับ
แต่ว่ามั่นใจให้เก่าเลขวิ่ง
ครับผม มีคนโทรมาเอานำผมหลายแล้ว
เอานี่เลขวิ่งนี่เนาะเอานี่ครับท่านผู้ชม
อืมค่ะ
สั่งเอาจับขึ้นข้างๆให้ผมนะพอได้ นี่ครับ
เลขธูปนี่มักบ่พ่อ
อ่า
มักแล้วเนาะ
อืม
โอ้
ลอตเตอรี่ก็ได้คู่เดียวนึง
อ่า
ค่ะ5005นี่
เอามาโหลดครับ
505
ค่ะ
เลขล่างสองตัวล่างมา05โหลดนะสั่ง
ครับ
<laughs> เตะเขาเพราะว่ากระควงได้ลอตเตอรี่ไว้หลาย
ว่าเขาได้ฟอดรถแล้วนี่50
อ่า
เจ้
ได้ลอตเตอรี่ไว้หลาย5005เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาเนาะเออ
อื ม
อืม
โอ้เอาน้ำเขียวตู้น่ะบ่
อ่า
<laughs>
ไอ้
อะไรสั่ง
แฟนไปคำชะโนดบอกว่าได้46นี่ล่ะ
ได้46บ่
แม่นบ่
อืม
ไม่จบ
เอา
46บ่ หรือ64
เห็นอยู่เอ
หกสี่นี่ล่ะ
เห็นอยู่ข้าง
หกสี่หก
เห็นอยู่ข้างหกตัวใดก็ครับ
อยู่กกไม้ซุ่มพระเจ้าแพ้วมันลงไป
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ไปคำชะโนดมื้อวาน
อยู่ ไปเฮ็ดอยู่อั่นข้างโคก
บ่ไปเห็นเลขอยู่ต้นไม้สี่หก
เห็นเลขอยู่ต้นไม้ 46 และเห็นเลขอยู่ไส05
โอ้เลขอยู่ต้นไม้ 46
อยู่อั่น ข้างโคงอยู่
ข้างคก
พะนาง
แต่ว่าเอาสังคมเอาเน้นของสังคมเน้นให้เพิ่นนะสังคม
ผมก็37แล้วครับผม
37 ช่างคม37
ครับ 37 36นี่
37 36 วิ่งวิ่ง3กับ4 นะครับถ้าผู้ใดมัก
ตัวผมเน้น อันนี้ ครับ
เลขวิ่งของ นี่ครับคนส่งของเพิ่นว่าเขาเดินดีก็คือ8กับ 9สังคมก็มาจับใส่กับของสังคมเด้อผู้ใดมัก38
ครับผม
39 48 49 นะครับผู้ใดมักเลขวิ่งของ
อ่า
คนที่มาส่งอุปกรณ์คนที่มาส่งหินปูนทราย
ครับผม
เพิ่นว่าเลขวิ่งเพิ่นก็เดินดีติสังคม
ครับเดินดี
อืม
เพิ่นว่าพอแต้มเอาไปแล้วเท่านึง
อืมพอแต้มเพื่อเลขวิ่งเพิ่นไปอืม
ครับ
อ๋อนะครับสังคมก็ย้ำให้ใกล้มือมาแล้วหาได้โชค ถ้าผู้ใดบ่มักตัวที่สังคม จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เอามาใส่เลขวิ่งเพิ่นเลย
ครับ
3กับ4โอ้อันนี้เลขทูปเพิ่นจุดอยู่ บ้านฝรั่งพี่น้องเพิ่นไปเททางไปศาลอยู่บ้านเพิ่นมื้อนั้นไปเทปูน นะครับจุดธูปได้505ผู้ใดมักเลขธูปผู้ใดมักหางเดียวคือ505ละตัดเลขง่ายๆ5055เท่านั้น
อืม
นี่ของสังคมชุดบนล่าง วิ่ง3กับ4นะครับ37 36 47 46ยังเน้นไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับบ่เคยเปลี่ยน
บ่มีคูอื่นบ่มีคูมีคูอื่นมัก
นี่
บ่ครับ
อืม
เจ้าหาได้
อ่า
อืม
ของสั่งไฟสั่งบ่ได้โทรหายายทั้งผุนเพิ่นบ่ได้เลขมาบ่สั่ง
ไม่ยังหายังได้
อันนั้นข่อยอันนั้นข่อยอันนั้นข่อยเจ้าซื้อได้ตัว
พอสร้าง
เออ
นั้นสามตัวท้าย
อ่าน
หกตัว
เอา
หกตัวพุ่นนะ
อะไรก็หกตัว
ฝันได้หกตัว
ฝันได้
ใส่ คือฝันวางไหนสั่ง
ฝันว่าจังไหนพ่อหลอ
อ่า
ฮะ
ฝันว่าจังไหน
อ่าเอา
ฝันว่ามันลอตเตอรี่หาซื้อตัวนี้มันได้เด้อว่าซั่น
อ่า
โอ
อืม
หกตัว้พุ่นน่ะ
ฝันเห็นหกตัวเลย
เออ
ค่ะ
เอา4 5 6 5 7 3โอ้ นี่ครับสั่งล้อนะครับเนาะ
เอ้า ก็ตรงกับของพอสร้างคอมพร้อมตัวนี่
ตรงกันแหละ
ตรงกัน
73
เพราะว่า
ค่ะ
73
จานเขามันเป็นตัวกลับเด้อตัวนี้มัน
บ่แน่เด้
อืม
ฝันว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ่สั่ง
ร้อนที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
เออ
ใช่ครับไม่ผม
หามันได้เด้อว่าซั่น
หามันได้เด้อคนมาเนี่ยครับ
อืม
4 5 6 5 7 3มันจะมา375ผมมาเนี่ย
นั่น <laughs> แต่ตอนสิมาแล้ว
มันจะมาสามพี่น้อง
พอได้ตัวนี้ได้เบิดได้ฝันบ่เคยฝันได้หกตัว
เออ เอาได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ไปบัดเนี่ย
แล้วได้บ่บัดนี้
หาไปแล้วได้แต่สามตัวท้ายมันหนึง
เออ
ค่ะ
ตัวข้างหน้าบ่ได้
ได้แต่ 573
เออ
อ๋อคือมืดแท้
เอากล้องกล้องคือมืดเถอะล่ะเอาทั้งพี่
ได้สี่ห้าใบ
นะครับ
เอากล่องมืดๆเอา
เออ
บ่เห็นหน้ารอๆของพ่อหรอ
เอา เออ กล้องมันมืดนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ได้ ได้สี่ใบ
โอ้
อืม
ได้แต่ตัวท้ายมัน
แล้วสุดท้าย
อืม
ตัวหน้า
ฝันได้ที่พ่อหรอ
ฝันได้มันว่ามันลอยมาสิ
อืม อืม
แบบว่า คือจังฝันนอนฝันอยู่เฮียนคือว่าเขาบอกอยู่เฮียนนี่นะ
อืม เห็น
อืม
ว่า
ตัวเลขลอยมา
หาซื้อมันได้ได้ว่าซั่นมันไปลอตเตอรี่มาไปไง้
อืม โอ
หาซื้อมันได้ตัวนี้ละว่าซั่นหกตัว
ครับ อืม
ปลาแต่สามตัวยังหาซื้อยากอยู่ขึ้นไปอยู่
อืม
เลยมาหาหกตัว
ค่ะ
เพิ่นเว้าสู่ฟังแต่ปล่อยเลขพุ่นเด้
ก็ปล่อยเลขมานะ
โอ้
ปล่อยเลขเห็นง่ายแดงมานะ
อืม
ค่ะ
อืม
เห็นฝรั่งมานะ
อืม
ค่ะ
วันนี้ได้สั่งเขามาขายลอตเตอรี่จะมีตัวนี้ว่า
เอา อืม
ใบเท่าไรก็จะซื้อเลยเนาะเขาตอนได้เนาะ
อ่า
จ้ะ
นี่ครับ
สั่งเขาไว้อะ
456
เราว่าให้หนาจักเกีย
573 <laughs> เอา
ลองซื้อเบิ่งดูมันเป็นในแต่สามตัวยังซื้อยาก
แต่ว่ากระตรงเด้ตรงกับของช่างคมนะครับเนาะช่างคม37จากแล้วหามันมา37หาได้สั่ง
อัน
อ่า
ทางล้อเป็นฟังเลยนะคะ6ตัว4 5 6 5 7 3
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เนาะ กับของช่างล้อเพิ่นเด้อครับของช่างล้อเพิ่น6ตัว456
ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ พิจารณาดูนะคะคุณผู้ชม
573 อ่า
โอ้งามดิ
ตรงกับของช่างคม37
ว่ามันเลขจากความว่าเลขตัวของมันฟันได้มันของเราเป็นตัวครับ
อืม
เอานะครับ ฝากกันคลิปหนะมาสั่งเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณสังคมท่านผู้ชมนะครับ สั่งเพิ่งก็จะทำงานต่อสวัสดีครับ